สามสี่วันนี้น้ำขึ้นสูงประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับสื่อการเรียนการสอนก็เสียหายบางส่วนนะฮะ
หลังบ้านก็สูงประมาณสักสองเมตรกว่าความสูงครับครับ ถ้าหมู่นั้นก็เป็นถ้วยโถโอชามของใช้ในครอบครัวเรือนเนาะน้ำท่วมขนบ่ทันเพราะผมอยู่คนเดียวครับ
แม้ในวันนี้สถานการณ์และระดับน้ำที่เคยท่วมในอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านจะลดลงแล้ว แต่สิ่งที่ยังคงเหลือไว้คือร่องรอยความเสียหายของอุทกภัยที่ท่วมขังมานานกว่า สิบ วัน และสิ่งที่ทีมคาราวานเดลินิวส์สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนเมื่อมาถึง คือความยากลำบากของพี่ป้าน้าอาและชาวบ้านในพื้นที่ กิจกรรม Dailynews ผนึกพลังพันธมิตรธารน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วม ในนามมูลนิธิแสงไส้กีเหตระกูล หนังสือพิมพ์ Dailynews และ Dailynews Online ร่วมกับกลุ่มพันธมิตร โดยวันนี้ถือเป็นวันที่ สาม ของภารกิจแจกถุงยังชีพ ทีมงาน Dailynews ยังคงเดินทางกันต่อ โดยออกเดินทางจากจังหวัดแพร่ เคลื่อนคาราวานนำถุงยังชีพจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชุดไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด และแจกถุงยังชีพซับน้ำตาชาวน่าน
น้ำเริ่มลดแล้วนะครับ แล้วก็เราอยู่ในโหมดที่จะต้องทำความสะอาด แต่ว่าอย่างไรก็ตาม อยากจะนำเรียนว่าถุงยังชีพเนี่ยมีความจำเป็น ช่วงหนึ่งเขายังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้โดยธรรมชาตินะครับ เขาต้องวุ่นวายกับการทำความสะอาดบ้านเรือน วุ่นวายอยู่กับดูว่าไร่สวนเขาเสียหายอย่างไรบ้าง ถุงยังชีพตรงนี้จะทำให้เขามีกำลังใจประคับประคองชีวิตเขาได้ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากที่เสร็จจากภารกิจบ้านเรือนของเขา แล้วก็ไร่นาของเขากลับสู่ปกติ เขากลับไปทำไร่ทำสวนได้ เขาก็จะยืนขึ้นได้โดยตัวเขาเอง
แม้สถานการณ์กำลังจะคลี่คลาย ปริมาณน้ำเริ่มลดลง แต่ก็ยังพบว่าตามบ้านเรือนของประชาชนส่วนใหญ่ยังมีความเสียหายเป็นจำนวนมาก เนื่องจากน้ำที่ไหลมาเป็นน้ำป่า ฉะนั้นเวลาน้ำลด เราก็จะพบเห็นร่องรอยความเสียหาย มีคราบดินโคลนติดอยู่ตามกำแพงบ้านเรือน อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ชาวบ้านยังต้องการความช่วยเหลือ ขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภค อาหารแห้ง ยา และอุปกรณ์ซ่อมแซมความเสียหายจากอุทกภัย นอกจากนี้ยังต้องการน้ำดื่มน้ำใช้จำนวนมากในการชำระล้างทำความสะอาดบริเวณบ้านและถนนหนทางต่างๆ เพื่อฟื้นคืนให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมโดยไว
อยู่บ้านกันแปดคนค่ะ
โอ้หลายคนเนาะแล้วตอนที่น้ำท่วมนี่มันท่วมลึกกว่าเจ้า
ไอ้เลือกจากบ้านน้อง บ้านน้องแต่บันไดสามสี่จะขึ้นชั้นสองมันจ้ะ
คุณเจ้าสองเกิดลึกอยู่นะแล้วเมินก็เจ้าที่น้ำกว่าจะลดอ่ะ
ตอนเนี้ยบ้านยังบ่บ่แห้งเลยบ้านน้อง
อ๋อตอนนี้อยู่ระหว่างการทำความสะอาดก่อน
ค่ะ
ก่อน
ตอนนี้กำลังเร่งสูบน้ำอยู่จ้ะ
อ๋อเลยคือรออันนี้วันนี้ก็มารอรับถุงยังชีพกับกับลูกคุณเจ้า
เพราะว่า เจ้า
จ้ะ
มีเด็กน้อยให้คนลูกคนที่สองกำลังได้แปดเดือนจ้ะ
ตำเดี๋ยวนี้นะที่บ้านน้ำลดลงแล้วมันก็จะ
ลดแล้วจ้ะแต่ข้างๆบ้านยังบ่ลดจ้ะกำลังสูบออกจ้ะ
บ้านอยู่ติดริมน้ำอย่างก็หรือว่า
บ่เจ้า
อยู่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ
ท่วม ท่วมลึกกว่าหมู่อะ
อ๋อท่วมลึกที่สุดเลยกะ
เจ้าซึ่งท่วมลึกสุดในหมู่อะแห้งก็แห้งที่หลังหมู่ตลอดทุกปี
ครับ
ทีนี้คุณแม่ถุงยังชีพคุณแม่ได้แอบเห็นของข้างในยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยคุณแม่ไปดูนะหนักไหมเมื่อกี้ถือมา
หนัก
หนักมากเนาะ
หนัก ครับ ครับ
คืออยากบอกคุณแม่ว่าไม่ใช่แค่เดลินิวอย่างเดียวนะที่ส่งถุงยังชีพมาให้มีหลากหลายหน่วยงานเลยส่งมารวมของกันมาให้แล้วก็มีศิลปินดารามาช่วยแพ็คของด้วย
ครับ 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 ขอบคุณครับ
คุณแม่อยากบอกอะไรกับพวกเขาที่มาช่วยเหลือเราในครั้งนี้ฮะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ใจมากๆเจ้า ที่มาช่วยเหลือเจ้า ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ว่าไอมีน้ำใจฝากของให้นะคะ
ก็ดีใจนะเจ้าเนาะที่ว่าเปิ้นได้มาแจกหยังเฮายะเจ้า
แม่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาช่วยแจกของที่บ้านตำบลไหล่น่านหมู่แปดค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
หากประชาชนทั่วไปหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ สนใจร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับ Dailynews และพันธมิตร สามารถนำสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้ที่สำนักงาน Dailynews ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 ต่อฝ่ายทรัพยากรบุคคล หรือจะบริจาคสมทบทุนได้ที่ มูลนิธิแสงไส้กีเหตระกูล ผ่านทางธนาคารกรุงเทพ บัญชีออมทรัพย์ สาขาบางเขน ชื่อบัญชี มูลนิธิแสงไส้กีเหตระกูล เลขที่บัญชี หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สาม ขีดสาม